ยังเงยขึ้นมาเลย น้ำนิดหน่อย
ประเสริฐ กิ่งกาชาดอำเภอกันทรลักษ์ สำนักงานอัยการจังหวัดกันทรลักษ์ และศาลจังหวัด
ถวายความเคารพตรงหน้าเวียด ประหยัด
ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันนี้ ข้าผู้อัยการ ทหารตำรวจ องค์กรอิสระ สมาชิกเหล่ากาชาดเจ้าอยู่หัว ทรงอุทิศพระองค์บำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ ทรงปกครองพระราชราชอุตสาหะเสด็จประพาสต้น เพื่อสดับรับฟังทุกข์สุขของปวงพสกนิกรในท้องและสายพระเนตรอันกว้างไกล ทำให้ประเทศชาติพัฒนาก้าวหน้าทันสมัย ทรงยกมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอให้ผู้ที่ชุมนุมกันณสถานที่แห่งนี้ พร้อมใจกันยืนสงบนิ่ง เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมามาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญ
อนิจจาวตสังขังวูปะสโมสุโข กปา จันโทปันนรโสยถามณิโช